สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ
ไปกับพวกเราช่อง Money Hero ครับ
ค่ะ และนี่ก็คือรายการ #Money Hero ค่ะ
#MoneyHero
รายการที่จะรวบรวมหุ้นของเพื่อนๆที่ติดอันดับมา 10 หุ้นเท่านั้น มาให้อาจารย์ออฟวิเคราะห์แนวโน้มว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
สัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันช่วงดูกราฟว่ามีตัวไหนติดมาบ้าง แต่ที่จริงเราก็ขึ้นไปที่หน้าปกแล้วละครับ ว่ามีตัวไหนติดมาบ้างนะ ใครที่มีหุ้นที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ10หุ้นติดอันดับมาเนี่ยอย่าลืมเข้ามาเช็คกันนะครับ ว่าหุ้นที่ตัวเองถืออยู่มีเทรนด์ไปในทิศทางไหนแล้วนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูสรุปทั้ง 10 ตัวนั้น เราขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสมาชิกของเรานะคะ ช่องของเรามีเปิดรับสมัครสมาชิกสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ จะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็จะได้รับหุ้นการบ้านนะครับ ทุกวันอาทิตย์เราจะมีหุ้นให้ ประมาณ 8-10 ตัวต่อสัปดาห์นะครับ มีบอกจุด stop loss แล้วก็บอกจุด target price ให้ด้วย แล้วก็จะมีการอัพคลิปอีก 2 คลิปนะครับ เป็นคลิปการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตนะครับ ที่จะทำโดยจันพืช แล้วก็มีคลิปการอัปเดต Set 50 ช่วงกลางสัปดาห์ด้วย แล้วก็ช่วงหลังจากปีใหม่นี้นะครับ คือ จะมี ไลฟ์พิเศษนะครับ สัปดาห์ละ 2 ครั้ง ผมกับอาจารย์พืชจะเป็นคนไลฟ์นะแต่ว่าเราจะไม่ได้ไลฟ์พร้อมกันนะครับอาจารย์พืชจะมาในช่วงเช้า ส่วนผมจะมาในช่วงเย็นนะครับ ส่วนจะเป็นวันไหนเดี๋ยวเราจะแจ้งทราบกันอีกทีหนึ่งครับ
ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูหุ้นทั้ง 10 ตัวกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ มาดูหุ้นตัวแรกนะครับที่ถูกขอกันเข้ามามากที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับ ตัวนี้คืออมนะ อมนะเพิ่งออกจากกรอบได้เพิ่ง break high ไปได้วันที่ 16 ธันวานะครับเนี่ยกรอบนี้เดี๋ยวผมเลื่อนแนวต้านลงมาให้ดูนะครับชุดนี้ พอราคาออกจากกรอบไปได้ก็วิ่งขึ้นไปได้พักเดียวเท่านั้นเอง นะครับแค่ 4 วันนะครับวันที่ 5 ก็โดนทุบกลับลงมา แต่ว่าการทุบกลับลงมาชุดนี้เนี่ยราคายังไม่ได้ลงมาถึงจุด high low ก่อนหน้านะครับก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะแท่งนี้ แท่งแดงแท่งนี้นะครับ high low ก่อนหน้าของเขาคือ 3.34 ตรงนี้ใช้เป็นจุด stop loss ถ้าราคาลงมายังไม่หลุดแนวนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นไป test high ที่ 4.94 ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอให้เขา sideway อยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าดูจากทรงคลื่นแล้วนะครับ น่าจะยังไม่ขึ้นในเร็วนี้ อยู่ในช่วงของการ sideway อยู่นะ เพราะว่าแท่งแดงแท่งนี้เนี่ย volume ก็ค่อนข้างเยอะนะครับการขายออกมาชุดนี้ ก็ต้องรอดูครับถ้าจะไปต่อนะต้องไม่หลุด 3.34 สำหรับตัวอามานะครับถ้าหลุด 3.34 ยังไงก็ต้อง cut ไปก่อนนะเพราะว่าเสียทรงไปแล้ว ตัวที่2นะครับที่ถูกขอกันเข้ามา เยอะที่สุดในรอบนี้ครับก็คือ ฮานะตัวนี้ต้องบอกว่าเสียทรงไปแล้วนะครับในคลื่นนี้ คลื่นก่อนหน้านะครับมีการขึ้นพักทะลุทั้งหมด3รอบไปแล้วแล้วก็มีการเสียทรงแบบนี้คือเรียกว่าหลุดโลก่อนหน้านะครับหลังจากการ break high มาแล้ว3รอบ ต้องบอกว่าทรงไม่สวย ชุดนี้จบไปแล้วนะครับต้องรอชุดใหม่ ในอนาคต คือถ้าฮานะเนี่ยจะสร้างชุดใหม่นะครับเขาต้องไม่ทำ low ใหม่ด้วยนะในคลื่นใหญ่ คลื่นใหญ่ของเขา low อยู่ที่ 33.25 ต้องไม่หลุดตรงนี้ครับถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะ สร้างฐานบริเวณนี้แล้วก็มีการวิ่งกลับขึ้นมาที่ไฮเดิมที่46 บาทได้ เอากรอบแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ช่วงที่ราคาวิ่งมาก่อนหน้านี้คือ จบคลื่นไปแล้วจบเทรนไปแล้วตอนนี้กำลังพยายามจะสร้างรอบใหม่อยู่นะก็ต้องรอลุ้นครับ ตัวถัดไปครับ ACE ตัวนี้ ราคาวิ่งมาชนแนวต้านที่4บาทไปแล้วรอบหนึ่งพอชน4บาทเสร็จปุ๊บนะครับก็มีการทิ้งลงมา ชุดนี้คือบอกไปในรายการหุ้นเด่นแล้วนะครับมันมีติดสแกนมาด้วยก็คือถ้าราคาที่เขาวิ่งทะลุขึ้นไปเนี่ยมันปิด ต่ำกว่าแนวต้านผมจะมองว่าไม่ทะลุนะครับส่วนใครที่มองว่าแท่งนี้ทะลุแนวต้านมาแล้วก็จะมีจุด stop loss อยู่ตรงนี้ซึ่งก็ต้องคัดออกไปก่อนนะครับแต่ว่าใครที่มองว่าแท่งนี้เนี่ยแท่งนี้ยังไม่ทะลุเหมือนผม การที่ราคามันหลุดไฮโลก่อนหน้าตรงนี้มาได้เนี่ยก็อาจจะขายออกไปก่อนครึ่งหนึ่งเพราะว่าสถานการณ์มันยังดูไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับตัว ACE เนี่ยมีสัญญาณการกลับตัวคลื่นย่อยแล้วนะ จังหวะนี้นะครับมีการขึ้นพักทะลุนะพักทะลุไปแล้วรอบหนึ่งซึ่งแท่งเขียวแท่งนี้ก็ติดสแกนมาเหมือนกันแต่วอลุ่มยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ถ้าใครยังไม่ได้ออกหมดนะครับออกแท่งแดงแท่งนี้แค่ครึ่งเดียวปัจจุบันนี้ตัว ACE ก็ต้องวาง stop loss ที่บริเวณนี้ครับเดี๋ยวผมเลื่อนมาให้ แท่งเขียวแท่งนี้นะ 3.44 การสร้างคลื่นใหม่รอบนี้ของเขาถ้าไม่หลุด 3.44 มีโอกาสขึ้นได้ต่อแต่ถ้าหลุดนะครับก็คือเสียทรงไปเลยต้องรอรอบหน้านะเป็นจุดคัดเลยนะครับตรงนี้ ถ้าใครมีของแล้วยังคัดไม่หมดคือต้องคัดเลยถ้าหลุด 3.44 ครับตัวถัดไปนะครับ EON มีการทิ้งลงมาค่อนข้างแรงนะครับถ้าดูทรงกราฟแล้วนะที่ติดรายการหุ้นเด่นมานะครับยังไม่หลุด high low high low ก่อนหน้าของ EON ให้ไว้ที่180 บาท ยังไม่หลุดนะลงมาต่ำสุดที่182ผมมองว่าราคาถ้าไม่หลุด180 บาทมีโอกาสจะเด้งกลับขึ้นไปที่276 บาทซึ่งเป็นไฮล่าสุดที่เขาสร้างไว้ในวันที่25 ธันวาที่ผ่านมา แต่ว่าการขึ้นรอบนี้ไม่รู้ว่าจะเด้งขึ้นไปเลยรอบเดียวหรือว่าจะมีการสร้างคลื่นย่อยให้เห็นกันอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยขึ้น เพราะว่าผลประกอบการของ EON ไตรมาสล่าสุดเนี่ย ประกาศมาเร็วมากนะครับไตรมาส 4 เนี่ยที่ผมเช็คดูนะครับในโปรแกรมของ eFin ผลประกอบการก็ยังดีอยู่นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เนี่ย ที่มันขึ้นมาตรง Q4 ตรงนี้ 1,055.71 ล้านบาท ซึ่งโตมากเลยนะโตกว่าไตรมาสที่3เห็นไหมไตรมาสที่ 3 คือ 990 ล้าน และผลประกอบการนะครับตั้งแต่ไตรมาส 2 3 4 เนี่ยคือโตขึ้นเรื่อยๆ ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้นะครับ ถ้าเขาจะขึ้นก็คงขึ้นเพราะ story ของกำไรใน Q4 ที่มันโตขึ้นนั่นเอง ก็ต้องลุ้นกันนะครับสำหรับใครที่มีตัวนี้อยู่ หรือว่าใครที่ยังไม่มีตรงนี้สามารถวางแผนการเล่นได้ จุด stop loss แค่ 20 บาทนะเป็นหุ้นตัวใหญ่นะครับ ตัวถัดไปนะครับ AJ ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าผิดหวังมากๆเลยนะ คือออกจากแนวต้านไปแล้วเนี่ย คือคุณต้องวิ่งแล้ว ถ้าจะไปนะต้องวิ่งแล้ว แต่ว่า ไปได้ไม่กี่แท่งเท่านั้นเองนะครับ วันที่ 25 เนี่ยไปสร้าง high สูงสุดที่ 23.50 วันถัดมาครับร่วงเลย แท่งแดงปิดขนาดนี้เป็น bearish engulfing แท่งนี้ต้องบอกว่าน่ากลัวนะ ถ้าดู price action เป็นนะครับ คือถ้าสมมุติว่าผมเพิ่งซื้อตรงนี้ตอน break high รอบ 2 เนี่ย เจอ bearish engulfing ผมก็เผ่นก่อนละครึ่งหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่หลุด high low ก็ตาม เพราะว่า มันไม่ควรที่จะทิ้งแรงขนาดนี้ถ้ามันจะขึ้น แต่ก็ไม่แน่นะ เผื่อมันชอบหลอกนะครับ ก็ต้องรอลุ้นอีกเฮือกหนึ่งแหละสำหรับคนที่มีของอยู่ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเหลือของอีกครึ่งหนึ่งก็จะรอให้หลุด high low ก่อนหน้านั่นเอง high low ก่อนหน้าของตัว AJ นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เส้นเหลืองตรงนี้นะครับ ที่ราคาประมาณ 17 บาท 90 สตางค์ ถ้าไม่หลุดตรงนี้มีโอกาสจะกลับขึ้นไปได้ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ก็ต้องคัดออกให้หมด เพราะว่าเขาจะยังไม่ขึ้นจริงๆ ในช่วงนี้นั่นเองครับ ตัวถัดไปนะครับ ซินเน็ก เสียงผมก็จะหายๆหน่อยนะ ตอนนี้ผมอัด รายการช่วงประมาณ 2:50 นะครับ <laughs> ตัวถัดไปนะซินเน็กนะครับ มาดูกัน ตัวนี้ตีแนวต้านไว้ให้นะ ตั้งแต่ที่ติดสแกนมารอบก่อนๆเลยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แนวต้านของเขาอยู่ที่ 15.40 แท่งนี้นะครับ คือยังไม่มีแท่งไหนปิดเหนือ 15.40 ได้ แท่งเขียวแท่งนี้ก็เกือบนะครับ แต่ว่าปิดพอดีเป๊ะเลย แล้วก็วันถัดมาก็เป็นแท่งแดงที่ทิ้งลงมา แบบนี้นะครับ ถือว่ายังไม่ทะลุในคลื่นนี้ ขึ้นพักทะลุแล้วก็พักอยู่ในกรอบไซด์เวย์ ถ้าผ่าน 15.40 ขึ้นไปได้ และปิดเหนือแนวต้านนี้ได้นะครับ ก็ เป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะวางแผนการเล่น เพราะว่าเขาพร้อมที่จะวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นแล้ว นะ แล้วก็มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 17.50 นะครับเนี่ยแท่งนี้ นะก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ รอให้เขาผ่านแนวต้านไปให้ได้ก่อน ค่อยวางแผนการเล่นครับ ตัวถัดไปครับ B Grim B Grim ตัวนี้ทรง เป็น sideway นะครับ เป็น sideway หลังจากที่ราคาทำ high ล่าสุดขึ้นมาได้ ราคาก็พักตัวลงมา ก็นี่ฮะ มี low อยู่โซนประมาณ 48.25 ถึง 47.75 นะครับ low อยู่โซนนี้ แต่ว่าราคาเนี่ยเขาจะย่ำอยู่ที่ 48.25 ยังไม่ยอมหลุด ถ้าหลุดแนวนี้ได้ ถ้าหลุด 48.25 ได้นะครับ ก็ไม่น่าจะไหวละ ทรงของการขึ้นมารอบนี้คลื่นนี้ก็คือจะจบแล้วนั่นเองนะ แล้วก็ถ้าหลุดจริงๆนะ ก็จะมีแนวรับถัดไปเลยนะครับ อยู่ที่ 38.75 ลึกนะ ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าไม่หลุด 38.75 เนี่ย ชุดที่วิ่งลงมารอบนี้ลุ้นให้เป็น A ได้ ลุ้นให้เป็นขา A ได้นะครับ ขา A ของ wave 2 ถ้าจบขา A จริงๆนะครับ มีโอกาสเด้งขึ้นทำ wave B เราก็จะได้เล่นในช่วงกรอบ sideway นะครับ กรอบล่าง 38.75 และกรอบบนอยู่ที่ 53 บาท ถ้าลงมาหน่อยก็ความเสี่ยงจะต่ำหน่อยนะครับ สักโซน 42 41 ตรงนี้ความเสี่ยงจะต่ำละ และถ้ากลับตัวได้นะครับ ก็มีโอกาสเป็นขา B วิ่งไปชน 53 บาทได้ ตัวนี้ก็น่าสนใจในระยะยาวนะครับ แต่ว่าระยะสั้นตอนนี้ไม่น่าสนใจละ เพราะว่าทรงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวถัดไปครับ STGT วันนี้ขอกันเข้ามารวมๆแล้ว 5 คอมเมนต์นะครับสำหรับ STGT ภาพรวมตอนนี้ภาพใหญ่เขาเป็น sideway อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาเจาะคลื่นล่าสุดของเขาเนี่ย ที่ผมตีไว้ให้โซนประมาณ 80 นะครับ ด้านบนกรอบบน กรอบล่างก็อยู่โซนประมาณ 66 บาทเนี่ย คือเขาอยู่ใน sideway กรอบนี้มานานพอสมควร ถ้าเขาทะลุออกข้างบนได้นะครับ จะมีโอกาสที่จะวิ่งไป test 94.50 ได้เหมือนกัน ต้องรอดูทรงคลื่นนะครับ ว่าจะแข็งแรงขนาดไหน แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะ ยังคงเป็น sideway อยู่ ตัวถัดไปนะครับ Advance ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าผิดหวังนะ คือทรงมาหมดแล้วอ่ะ wave ทรง wave 3ต้องมาแล้วนะ ทรงขนาดนี้ แต่นะครับ ไม่รอดนะ ชุดนี้นะครับวิ่งออกมาเนี่ย ขึ้นเป็น 1 ลงเป็น A แล้วก็เด้งขึ้นทำ strong B นะครับ 1A นะครับ strong B อยู่นี่ แล้วก็ขา C จบ wave 2 คือต้องจบละตรงนี้ แล้วก็มีการออกตัวนะครับ ขึ้นพักทะลุเนี่ย wave 3คลื่นย่อยต้องมาละ พอราคาขึ้นไปถึงวันที่ 14 ธันวาเกิด Shooting Star แท่งดับฝันเลยฮะแท่งนี้ Shooting Star เสร็จปุ๊บวันถัดมาเปิดกระโดดแดงลงมา รวม 3 แท่งเข้าไปนะฮะ รวม 3 แท่งนี้เข้าไป กลายเป็นอะไรครับ Evening Star หรือว่า Evening Doji Star นะ แล้วก็แดงอีก 4 วันติดกันนะครับ เกาะกลุ่มกันตรงนี้ วันที่ 5 นะครับ เปิดมาตรงนี้ กลายเป็นว่า 4 แท่งนี้กลายเป็น Island Top เข้าไปอีก โอ้โห สัญญาณขาลงมาเพียบเลย ถ้าเป็น wave 3 จริงๆนะครับ มันไม่ควรจะลงขนาดนี้ แปลว่าที่นับมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือผิดหมดนะครับ เนี่ยตลาดเฉลยมาแล้ว คือคลื่นก่อนหน้าเราสามารถคาดการณ์ได้ เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ทรงแบบนี้งัดแบบนี้มีโอกาสเป็น wave 3 เพราะว่าเงื่อนไขมันเข้ามาหมดละ มันจบทุกอย่างละ แล้วก็รอตลาดเฉลย ถ้าตลาดเฉลยมันวิ่งไปถึงเป้าของ wave 3 จริงๆ แปลว่าชุดนี้คือ wave 3 แต่ว่าตัว Advance เนี่ยตลาดเฉลยมาแล้วว่า ไม่ถึง wave 3นะครับเป็น fail ไปแล้วนะครับ จบไปแล้วก็ต้อง cut loss ตามระเบียบนั่นเองนะ แล้วก็รอนะครับ รอการฟอร์มตัวคลื่นใหม่ คลื่นใหม่ของเขาอาจจะมองชุดนี้นะครับที่ขึ้นมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น wave หนึ่งใหญ่ไปเลย ได้เหมือนกันนะครับ มองเป็นหนึ่งใหญ่ไปเลย แต่ว่าถ้าชุดนี้เป็นหนึ่งใหญ่จริงๆเนี่ย การทิ้งตัวลงมารอบนี้จะต้องมีสัญญาณการกลับตัวก่อนที่ราคาจะหลุด low ที่ 169 ต้องมีสัญญาณการกลับตัวนะครับ ถ้ามีการกลับตัวปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าอ๋อชุดนี้อาจจะเป็น A นะที่วิ่งลงมาชุดนี้อาจจะเป็นขา A ก็ได้นะครับ เมื่อมีขา A แล้วมีสัญญาณการกลับตัวเสร็จปุ๊บนะฮะ การขึ้นไปรอบถัดไปก็ต้องเป็นขา B นะครับ เราก็ลุ้นเป็นขา B ได้เหมือนกันนะส่วนขา B เนี่ยจะเป็นประเภทไหน เป็น weak เป็น normal หรือเป็น strong นะ ต้องรอให้ตลาดเฉลย แล้วก็ดูความแข็งแกร่งของคลื่นย่อยเขาในอนาคตด้วยครับ สรุปนะครับ Advance ตอนนี้วางแผนเล่นไม่ได้นะครับ เก็งกำไรไม่ได้ในขาขึ้น แต่ขาลงก็ <laughs> มันเหลือช่องนิดเดียวอะขาลงก็ไม่น่าเล่นเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมมันเหลือช่องแค่นิดเดียวเอง ส่วนใครนะครับคาดการณ์ว่าตรงนี้เป็น A จริงๆนะครับ เวลาราคาลงมาใกล้ๆจุด stop loss นะครับ ก็รอดู price action กลับตัวหรือว่าคลื่นย่อยกลับตัวนะดูได้ 2 อย่างนะครับ ถ้ามี 2 สัญญาณนี้อันไหนมาก่อนก็สามารถวางแผนการเล่นได้ เพราะว่าจุด stop loss คลื่นใหญ่เขาอยู่ที่ 169 ความเสี่ยงเหลือนิดเดียวแล้วนะครับตอนนี้ ตัวถัดไปนะครับ KBank ตัวสุดท้ายละ ตอนนี้อุณหภูมิที่บ้านผมนะครับ 10 เท่าไหร่เนี่ย 15 องศา โอ้โคตรหนาวเลยนะฮะ แอร์ก็ไม่ได้เปิดนะ หนาวมากที่อุบลนะครับ 15 องศา มาดูสุดท้ายนะครับ KBank KBank เนี่ยต้องบอกว่ากำลังจะเสียทรงแล้วนะ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะหลุด low ละ low เขาอยู่ที่ 110 บาท ถ้าหลุดตรงนี้คือคลื่นที่สร้างขึ้นมาชุดนี้คือจบหมดละนะครับ จบขาขึ้นเรียบร้อยละ ก็จะเป็นการทำขาลงเพื่อรอสร้างคลื่นใหม่ในอนาคตสำหรับ KBank ถ้าหลุด 110 บาทนะ ใครมีนะครับ หลุด 110 บาทคัดไปก่อน ค่อยมาว่ากันในอนาคตนะ ส่วนใครไม่มีก็อย่าเพิ่งวางแผนการเล่น รอเล่น put ดีกว่านะครับ ถ้าราคามาหลุด 110 บาทเนี่ย เล่น put น่าจะน่าสนกว่า เพราะว่าจากจุดที่เขาขึ้นมา 70 บาทเนี่ย ขึ้นมา high ที่ 126.5 คำนวณแล้วนะครับ เสียงไปไหนหมดเนี่ยพักกินน้ำแป๊บ รู้สึกเสียงตัวเองเหมือนมดดำนะ โอเค มาต่อนะครับ กินน้ำละเรียบร้อยตัว KBank นะครับ จาก 70 บาทขึ้นมา 126.5 เนี่ย คิดเป็นราวๆประมาณ 80% แล้วนะ เกือบ 100% เลยนะ 80% นะครับ คือขึ้นมาค่อนข้างสูงมากๆ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอกาสที่จะโดนเทขายนะครับ คนที่ได้ของมาตั้งแต่ต้นเทรนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะทิ้งของไปเรื่อยๆ คือ 50% ก็ไปแล้วไงครึ่งหนึ่งเมื่อเกือบ 100% แล้วก็น่าจะเพ่นก่อน นะครับ ส่วนถ้าหลุด 110 บาทก็คือ ทิ้งหมดนะ ตัวนี้ก็ต้องลุ้นดีๆนะครับสำหรับคนมีของถ้าหลุด 110 บาทยังไงก็ต้องคัดลอตลงไปก่อนครับ แต่ถ้าไม่หลุดนะ ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสที่ราคาจะวกกลับขึ้นมา test high ที่ 126.50 ได้ แล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปต่อให้มันถึง 100% จากจุดเริ่มต้นที่ขึ้นมา ก็มี 2 กรณีนะครับ ลองเฝ้ากันดูดีๆสำหรับคนที่มีของครับ
ก็จบลงมาแล้วนะคะสำหรับการสรุปหุ้นทั้ง 10 ตัว เป็นหุ้นที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับผมเมื่อกี้นี้ช่วงท้ายก็มีแบบเสียงพี่มดดำนะครับแทรกเข้ามา
<laughs> พูดจนเสียงหายเลย
มันอากาศมันหนาวมากแล้วพูดต่อนดึกๆนะครับตี
ใช
2ตี 3นี้พูดไปพูดมาให้เสียงหาย ก็แต่ว่าเราก็ยังทำคลิปนะทำคลิปมาเสิร์ฟเพื่อนๆทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูเสมอนะครับ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่แล้วนะช่วงเริ่มต้นปีแล้วนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับเวลาเทรดเนี่ยอยากให้วางแผนก่อนเทรดทุกครั้ง โฟกัสดีๆนะครับว่าเวลาเราวางแผนแล้วเนี่ยต้องทำตามแผนด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าไปหลุดแผนช่วงกลางทางนะพอดีเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆคอมเมนต์มานะ ติดโลภไปนิดนึงจากกำไรก็เลยเป็นขาดทุนเลยเห็นคอมเมนต์นั้นแล้วก็รู้สึกเสียดายแทนเนาะ
อืม อืม
จากกำไร 2-3 หมื่นเลยนะกลับมาขาดทุน1,000นะก็เสียดายแทนแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆพัฒนาการเทรดพัฒนาระดับจิตใจของเราด้วยนะครับเวลาเทรดนะให้มันมั่นคงกว่านี้นะครับแล้วก็
อืม
สามารถทำกำไรในตลาดได้แน่นอนครับถ้าพวกเราทำได้ครับ
และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะร่วมสนุกแล้วก็อยากทราบว่าหุ้นตัวเองเนี่ยมีแนวโน้มเป็นยังไง ก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อหุ้นพร้อม #MoneyHero นะคะ ในรายการหุ้นเด่นรอบวัน ซึ่งเรามีทุกวันอยู่แล้ว เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผมส่งกันเข้ามาเยอะนะครับทีมงานของเราจะรวบรวม หุ้นทุกตัว
มีเยอะมาก
เอามา เช็คกันว่าตัวไหนขอกันมาเยอะที่สุดนะครับ
ใช่
หนึ่งคนสามารถส่งได้มากกว่าหนึ่งตัว
แต่ก็
แต่ว่าคนละคอมเมนต์กันนะ <laughs> อย่ามารวมกันนะมันดูลำบากนะครับโอเคนะครับ
สำหรับคลิปนี้เราทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทางช่องของเรา และคลิปนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ